เอาสวัสดีครับพี่วันนี้มาดูแลพี่
มีกีตาร์โปร่งสักตัวไหม
เอามาที่เต่าแดงก็มีเลยพี่ไปครับพี่ อ่าพี่ตัวนี้เลยตัวเล็กเริ่มต้นพกพาสะดวกครับพี่ โอ้โห
อันนี้ตัวเล็กเหรอฮะ
ตัวเล็กฮะ
มีตัวใหญ่กว่านี้ไหม
อ้าวมีสิครับพี่
เอาตัวใหญ่กว่านี้ดีกว่า
ได้เลยพี่ตัวนี้เลยพี่ตัวใหญ่เลย
ว้าว อันนี้เสียบเสียบแจ็คได้ไหม
เสียบได้สิครับ
แต่ว่าเคาะแล้วไม่ค่อยได้ยินมีตัวที่เคาะแล้วดังดีกว่านี้ไหม
อืม มีสิครับมาเดี๋ยวจัดให้ฮะ พี่ฮะตัวตึงเยอรมัน โป๊ะโป๊ะเลยพี่นี่
อ๋อแต่อันนี้เคาะดีเลยใช่ไหมฮะ
ดีเลยพี่
แต่ว่าต้องเสียบต้องเสียบลำโพงใช่ไหม
ใช่ครับต้องมีลำโพงถึงเสียงจะดังฮะ
มันมีตัวที่แบบมีลำโพงในตัวไหมกีตาร์
มีสิครับตอนนี้
เอากีตาร์ที่มีลำโพงในตัวดีกว่า
ตัวนี้ไม่ค่อยชอบเลยพี่เนาะ
มันต้องแบกลำโพงด้วย
จัดไปพี่พี่ฮะตัวนี้เลยฮะตัวใหม่จากเอ็นย่าลำโพงในตัวไม่ลำโพงแอมอย่างที่พี่บอกฮะตัวนี้เลย พี่ลองดีดดูฮะ
คือคือพกตัวนี้ไปคือเสียงดังเลย
เสียงดังเลยฮะใช่ออกตรงนี้เลยพี่
มีลำโพงเลย อ๋อปรับปรับเสียงได้ด้วยเหรอครับ
ได้ฮะมีหลายเสียงเลยพี่ลองกดไป
อ๋อ
ปั๊บอ่าเปลี่ยนเสียงเรียบร้อยแล้วฮะ หวานเจี๊ยบ
โอ้
ถูกใจไหมพี่อันนี้
โอ้ โอ้แบตแบตหมด
อ่า แบตหมดเฉย
ครับแบตหมดครับ
<laughs> หมดเฉย
ครับผมว่า กองดีกว่ามีกองไหมพี่
อ้าวมีฮะเชิญทางนี้ครับพี่
มีด้วยกอง
มีสิฮะมาตามผมมาพี่ฮะนี่ไงพี่กองไฟฟ้ามีตั้งแต่เริ่มต้นยันรุ่น
ว้าว
high-end เลยพี่นี่แบบแป้นแบบนี้ก็มีแบบกองชุดจริงก็มี pad ไฟฟ้าก็มีเพียบเลยพี่เป็นไงพี่ถูกใจไหมฮะสักสักชุดไหมฮะพี่
ลองได้ไหม
ลองได้พี่
ลองได้
นี่เลยพี่ตัวนี้แจ่มสุดเลย
อ๋อ
อ่า แน่นตับแน่นตับ โอเคไหมฮะ
หนังหนังมันไม่ค่อยได้ครับ
ไม่ไม่ค่อยได้แม่นี่หนังเปิดใหม่แล้วนะตัวนี้ฮะไม่ได้เหรอ โอเคไหมพี่อยากลองอะไรไหมฮะ
เดี๋ยวขอเดินไปดูอีกฝั่งได้ไหม
เอาได้สิฮะ มาเลยพี่มา
แล้วแล้วอันนี้อะไรครับเนี่ย
อ๋อตัวนี้ครับ multi-effect กีตาร์ไฟฟ้าครับ Line Six ครับนี่ port Go Wireless ด้วยพี่
เท่าไหร่ครับพี่
อ๋อประมาณสองหมื่นกว่าพี่ตัวนี้
ไม่ไม่ อ่ะอันเนี้ยครับ
อ๋อแล้วสองสองหมื่นพี่
อันอันเนี้ยครับ
อ๋อตัวนี้เหรอพี่ประมาณยี่สิบบาทนะพี่
อันนี้เท่าไหร่นะ
ยี่สิบกว่าบาทพี่
อันนี้ยี่สิบเหรอครับ
ได้พี่
จนมาเห็นกับตา จนพาใจมาเจ็บ สีกบ่มีมองเย็บหัว